สวัสดีตอนเช้าจากอังกฤษจ้า ท่านผู้ชม วันนี้ ส้มจะมา โชว์ต้น พลัมที่บ้านส้มนะจ้า ที่สวนหลังบ้านจ้า เขากำลังออกดอกงามเลย ดูคล้ายๆเหมือนดอกซากุระจ้าแต่ไม่ใช่ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เป็นพันธุ์เหลืองทองจ้า ซื้อมาปลูกได้ สี่ปีแล้วล่ะจ้ะ โอ้ เจ้ารูเพิร์ต เจ้ารูเพิร์ตเพิ่งกระโดดมา จากบ้านของเขา มาหาเจ้าแจ็ค มาเล่นกับเจ้าแจ็คเหรอลูก เจ้ารูเพิร์ต หืม เจ้ารูเพิร์ต มาเล่นกับเจ้าแจ็คเหรอลูก เจ้าแจ็คนั่งอยู่ตรงนี้นะ นี่เจ้าแจ็คนั่งอยู่ตรงนี้นี่ นี่นี่ มาหาเขาเลย มาลงมาลงมากระโดดเลยลูก กระโดดได้ไหม มามามากระโดดกระโดด เร็วเร็ว เร็วเร็ว ลงมา ลงมาสิ ลงมา ลงมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว อย่าให้ผู้ชมรอนานนะลูก เอา มันคงไม่กระโดดแล้วละจ้ะ เจ้าแมวตัวนี้ก็สำคัญ อันนี้ต้นไม้นี่ของคนข้างบ้านจ้ะ สวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวเรามาชม ดอกพลัมกันต่อแล้วกันนะจ๊ะ รอให้เจ้ารูเพิร์ตกระโดดชาตินี้มันจะกระโดดได้หรือเปล่า ดอกเขาสวยมากเลยจ้ะ สวยงามหลาย ส่วนข้างล่างต้นของเขา ก็มีสตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่เกิดอยู่ เจ้าแจ็คก็อาบแดดตามเคย โอ้ สวยมาก อันข้างบนไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่จ้ะ นกพิราบเข้ามาจิกเมื่อสองสามวันที่แล้ว ส้มไล่เข้าไปคู่หนึ่งจ้ะ มาจิกทิ้งแล้วไม่กินหรอก ทำลายของ ถ้ากินก็ไปอย่างหนึ่งนี่จิกทิ้งอ่ะ ดอกร่วงหมดเลยจ้ะ อันนี้เขายังชั่วหน่อย รอดพ้น ก็เลยให้เห็นสวยงามบานสะพรั่งแบบนี้แหละจ้ะ เขาไม่มีกลิ่นหอมหรอกจ้ะ ดอกตูมก็มี ดอกตูม ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ทุกๆท่าน ขอให้ท่านจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ สวัสดีจ้า